สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ จากที่ได้เห็นไปว่าสุ่มได้โอลิเวอร์นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะปิดลีกแล้วเดี๋ยวไป PVP กันสักหน่อย ทีมนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนจะกลัวหน่อยนะ แต่ว่าหลังจากได้บากิกับโอลิเวอร์มาก็น่าจะ พอจะห้าวได้อยู่ เดี๋ยวไปลองกันสักหน่อย เดี๋ยวนะไม่ใช่ทีมนี้สิ ทีมสี่จาก ทีมนี้นะก็เอาโอลิเวอร์ใส่ไปแทน ตัวเซรีน่าไม้ แล้วก็ เกียร์ อาวุธลับของริวโกไปใส่ให้กับ นอนแสง รู้สึกว่าโหดขึ้นเยอะเลย แต่ว่า จริงๆตอนนี้มีกบ ultra เอ้ยไม่ใช่สิ กบ hyper ครบแล้ว 20 ตัว กำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นนอนแสง max ดีไหม หรือว่า คิดดูอีกทีก็อาจจะต้องเก็บไว้เดือนหน้าเผื่อสุ่มได้ตัวแสงมืดใหม่ แต่ถ้าเกิดเดือนหน้าแสงมืดใหม่สุ่มไม่ได้ขึ้นมาหรือว่ามันไม่เก่ง คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาปั้นนอนแสง max เดี๋ยวต้องดูก่อนดูตามสถานการณ์ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะดวงดีหรือเปล่าเพราะว่า อย่างวันนี้ก็เพิ่งสุ่มได้โอลิเวอร์แบบงงๆมากๆด้วย คิดว่าถ้าดวงหมดเดือนหน้าคงต้องปั้นนอนแสง max แต่ก็คงไม่ผิดหวังเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันก็โหดอยู่แหละ ถ้าเกิดติด stat ค่าเกียร์ก็จะ โดนแน่นอนก็คือ หวังชนะแบบง่ายๆเลยอะ แต่บางทีก็มีนะแบบศัตรูมันมีค่า เกียร์อัตราตีโดนแน่นอนอะของทักษะแล้วก็ส่วนเรากลับ เละเลย เดือนนี้จริงๆรู้สึกว่าถึงไอ้นี่หลักจะเจ็บตัวค่อนข้างเยอะมากแต่ว่า ก็ได้ของครบเหมือนกันนะ อย่าง 2,100 ก็ได้บากิมาตัวหนึ่งจากการันตีโดยที่ระหว่างทางไม่ได้อะไรเลย แล้วก็สุ่ม รูบี้ด้วยหาเกียร์ไปก็ เสียไปค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่า ก็อย่างน้อยก็ได้เกียร์มา1ชิ้น แล้วก็สุ่มตัวได้โอลิเวอร์ ก็ดีใจอยู่ที่ได้ตัวเทพมา2ตัว ส่วน ID 2 ก็ได้ตัวเทพมา2ตัวเหมือนกันโดยที่ไม่เจ็บตัวมากเลยครับแทบไม่เจ็บเลยอะ ก็เลยคิดว่า ID 2 เดือนหน้าน่าจะได้สนุกอยู่ ส่วน ID 3 ตอนนี้ขาดแค่โอลิเวอร์ตัวเดียว ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่า จริงๆเมื่อตอนเย็นอะสุ่มโอลิเวอร์ของ ID 3 ไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามีตั๋วหรือว่ารูบี้เพิ่ม ถ้าคิดว่ามันจำเป็นจริงๆอาจจะสุ่มเพิ่ม แต่ว่า ดูก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไง ส่วนตอนนี้ค่อนข้าง happy เพราะว่า ID 1 สุ่มได้ ID 2 ก็สุ่มได้เหมือนกัน คือตอนนี้สรุปว่า ID 1 กับ2อะสุ่มได้เท่ากันเลย ตัวเทพ2ตัวเกียร์โจมตีโดนแน่นอนธาตุไฟ1ชิ้น เดี๋ยวนะ มีสมาธิก่อนนะเผลอกดผิด เอาเซลลี่หน้าไม้ออกไป ตอนแรกก็ระแวงอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรไหมแต่ว่า ลอง ดูไปก่อนแล้วกันว่า ระยะยาวจะเป็นยังไงพูดไม่ออกอะเนี่ย จริงๆจะว่าไปก็แปลกนะมีใครที่ไหนเขาอัพคลิป YouTube แบบ เงียบๆบ้างอะน่าจะน่าเบื่อน่าดูเลยใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้พูดอีก จะพูดอย่างนี้ประจำแหละแต่ก็เงียบตลอดเงียบใส่ตลอดใช่ไหม คนไทยยังไม่ตีแล้วกันเนาะจะจบลีก ทีมนี้เหรอ ทีมนี้ถ้านอนแสงเขาไม่แบบ OP มากก็ น่าจะไหวอยู่นะไปลองดู แล้วก็พูดถึง PVP เสียดายอย่างหนึ่งคือ ตอนที่ PVP มันล่มใช่ไหมแล้วเขาแจก ตั๋วรุ้งมาประมาณ28ขนมั้งเอ้ยไม่ใช่ตั๋วรุ้งดิ ขนนกรุ้ง28ขน แล้วคือทั้ง3 ID รับมาแล้วนะแต่ว่า ลืมกดมาจากไอ้นี่ตู้จดหมายแล้วก็หายไปเลยทั้ง3 ID คือมันบอกว่าเก็บได้30วันใช่ไหมไอ้เราก็นึกว่าแบบ30วันหมายถึงว่า30วันเป๊ะๆสรุปว่าพอขึ้นเป็น30ปั๊บจาก29เป็น30อ่ะมันก็หายไปเลยคืออด กะว่าจะไต่ PVP ไปสัก Master 1ก็อดเลย แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าหรอกนะแต่ว่ากะว่าจะลองดู เดี๋ยวรอไว้โอกาสหน้าแล้วกัน คุณซ้อมไปเลยเสียเวลา ตอนนี้ในทีมมีเพิ่มแร่ 1,003 ตัว กับคอมโบตัดแร่อีก 6 ป่ะ ใช่ไหม ตัดแร่ 6 1 2 3 4 5 6 ใช่ แล้วก็มีหนอนแสงที่ไม่ได้คอมโบอะไรเลย ทีมนี้เหรอ คิดว่าไหวไหม มันลองดูก็ได้นะ เขามี แสงมืดแม็กซ์ ประมาณนี้ โอเค เวลาเล่นไปพูดไปนี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีเวลาจดจ่อกับเกม อาจจะต้องหัดโม้บ่อยๆแล้วล่ะ ขอเงียบแป๊บ คิดก่อน มีอะไรพูดอ่ะ คิดไม่ออกจริงนะ มันดูเกมกันแล้วกันนะครับทุกคน พูดถึงเรื่อง แพท9ดาวอ่ะ ตอนนี้ทั้ง3 ID ยังไม่ได้ปั้นตัวอะไรเป็น9ดาวเป็นพิเศษ นอกจาก ID หลักที่ปั้นเจสสิก้าเป็น9ดาว ส่วน ID 2กับ3ปั้นเหมือน9ดาวหรือยังก็ลืมไปแล้วจำไม่ได้ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะ ปั้น Baki หรือโอลิเวอร์สักตัวเป็น9ดาวดีไหม เพราะว่า ทั้ง3 ID อ่ะสามารถปั้นได้แล้วถ้าเกิดว่าไปซื้อ อะไรนะ ไอ้กลมๆอ่ะ นึกชื่อไม่ออก สักอย่างอ่ะที่มันเอาไว้อัพ9ดาวอ่ะนั่นแหละซื้อได้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ เลยคิดอยู่ว่าจะมีสัก ID ใหม่ที่ปั้นเป็น9ดาว เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ถ้าอยากดองก็คงยังไม่ได้ปั้นแต่ถ้าเกิด อยากจะลองเล่นมารีวิวดูก็ไม่แน่เหมือนกันดูอารมณ์ก่อน ส่วน ID 3อ่ะ ปั้น เดี๋ยวนะ สับสนในชีวิต ID 3 ปั้นแสงมืดแม็กได้ประมาณ1ตัวครึ่ง จริงๆถ้าไม่ติดว่าไอ้บราวตัวใหม่มันไม่มี damage นะจะปั้น max ไปแล้ว แต่ว่ามันดันมีแต่ tank damage ไม่มี ก็เลยยังไม่ได้ปั้นส่วน ID 2 ID 2 ปั้น max แสงมืดได้ น่าจะ2ตัวครึ่งมั้ง ส่วน ID หลักตอนนี้ได้1ตัวพอดีเป๊ะเลย คิดคิดเล่นเล่น ถ้าปั้นหนอนแสง max ตอนนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะแพ้ไหมเนี่ย เดี๋ยวโหลดคูณ2ก่อน จะว่าไปคอมโบตัดแร่นี่มันก็โหดดีเหมือนกันนะ พูดถึงไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้เป็นไงนะ ไมค์มันไม่ใช่ไมค์ที่ใช้เล่นคอมอ่ะ มันเป็นไมค์หูฟังก็เลย เสียงอาจจะไม่ค่อยเหมือนตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าเหมือนกว่าก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้เวลาฟังเสียงตัวเองจากไมค์เนี่ย รู้สึกเหมือนคนแปลกหน้า เอาล่ะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ยังไงก็ฝากรอติดตามคลิปด้วยนะครับ ถ้าเห็นถ้าสังเกตว่าหลังๆอ่ะ ผมจะไม่ได้บอกว่าให้กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าเฉยๆ แต่ถ้าเกิดดูแล้วชอบก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณมาก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบก็อย่ากด dislike กันนะ มันเสียใจนะ โอ้คนนี้เกียร์โหดเหมือนกันนะ โจมตีโดนแน่นอนมี5ชิ้น 5หรือ6 6ชิ้น โอเค ทีมนี้ล่ะ แถวๆนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะ จะขึ้น Master 2แล้ว โอเคมัน วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะ อย่างที่พูดว่าจะพยายามมาพูดบ่อยๆก็ เอาไว้ดูก่อนแล้วกัน ยังไงก็ไปแล้วครับ เจอกัน ลาแล้วครับ บาย